บ้านสวนอิตา อิยายสวัสดีเพื่อนๆตอนแรงๆ <laughs> เพื่อนๆขานี่ละมุดของเรา ลูกกลมๆแบบนี้เป็นละมุด 2 in 1 ค่ะ นี่ ให้ผลผลิตที่ดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกกลมๆยังกับลูกแอปเปิลเนี่ย ดกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เขายังไม่โตเต็มที่เนาะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวพามาชม หลังจากที่เราถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูน่าจะเกือบเดือน2เดือนแล้วเนาะ ตอนนี้ลูกของเขาผลของเขาก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ ลูกใหญ่แต่ว่ายังไม่สุกนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ บ้านสวนอิตา อิยายก็เป็นเกษตรผสมผสานค่ะ จะมีละมุด แล้วก็อันนี้จะเป็นมะพร้าวกะทิค่ะ เราเพิ่งปลูกเนาะเพิ่งปลูก ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ โซนตรงนู้นจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม ตอนนี้กำลังออกจั่น หรือว่าออก แทงทลายเนาะ สวยมากๆเลยค่ะ อย่างกับลูกแอปเปิลเนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย แดดแรงมากๆค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเนาะ ร่องน้ำของเราเนี่ยก็จะแห้งเรียบร้อยแล้ว ส่วนร่องตรงนู้นก็จะเป็นลิ้นจี่ค่ะ ยาวไปนู่นเลยลิ้นจี่ ร่องนี้ก็จะเป็นฝรั่งแล้วก็เป็นละมุด ปลูกสลับกันไปค่ะ นี่ ฝรั่งของเรา ดอกเขาก็ร่วงโรยแล้วเนาะ นี่ร่วงแล้วนะคะร่วงแล้ว อีกสักพักเขาก็จะเป็นผลเล็กๆ อีตาก็จะเอาถุงมาห่อค่ะ ต้นฝรั่งของเราค่ะ ฝรั่ง อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นหงเปาสือเนาะใบกลมๆแบบนี้ เนื้อสีแดงหวานอมเปรี้ยวอร่อยมากๆค่ะ ต้นละมุดของเราสวยมากๆเลย แล้วก็ดกมากๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมละมุดค่ะ นี่ดกนะเพื่อนๆค่ะ ดูสิใบไปไหนหมด <laughs> ใบไม่มี <laughs> มีแต่ผล นี่ก็ต้นละมุดค่ะ ต้นนี้เราเก็บไปกินแล้วนะ ความจริงเขาจะดกมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเขาเป็นให้ผลก่อนเนาะ ลูกก็เลยใหญ่ สุกไปหมดแล้ว ก็จะเหลือแต่ต้นเล็กๆ ที่เพิ่งออกมาออกผลค่ะ นี่ก็ดกเหมือนกันค่ะ นี่ ละมุดของเราดกจริงๆนะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็ใช่เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดกมากๆเลยละมุดของเรา นี่ ดกงากอง <laughs> งากอง <laughs> ดกงากอง <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมารับชม วันนี้พาเพื่อนๆมาเลาะสวนค่ะ เราจะมาหาฝรั่งไปให้น้องหนู น้องหนูแทะ เพื่อสร้างให้เขาผลิต วิตามินซี นี่ต้นนี้ก็ดกค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมละมุด ที่สวนของเรา ดูสามีค่อย เก็บยังหั่น
เก็บผักแพรว
เก็บผักแพรว ผักแพรวในบ่อ
ก้อยหอย
บ่อปลาไหล
เดี๋ยวไปปลูกพร้อม
สามีจะเอาไปปลูก แล้วก็ด้านหลังของสามีจะเป็นสระกักเก็บน้ำเนาะเพื่อนๆ ที่เราเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองค่ะตรงนู้นเลย นี่แหละค่ะ บรรยากาศตอนแลงๆ ที่บ้านสวนอิตา อิยายค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมารับชมนะคะ สวัสดีจ้า